อะไร หมายถึงของปะเนี่ย ขอบคุณที่กดติดตามค่ะ พัสดุพัสดุ หมายถึงพัสดุ ห้ามกระแทกแรงแตกง่าย เสียงไก่ขันจริงเหรอ เสียงไก่ขันมันดังขนาดนั้นเลยเหรอ จริงปะเนี่ย กำเอย ย่ำแดงไหน ขอบคุณที่กดติดตามค่ะ เพลงไหน อุ้ยดูดิมีแต่คนจะล่ออ่ะ น่ากลัว คนในนี้น่ากลัวมากเลย โกโก้กลัว ไม่มีแฟนค่ะคุณพี่ ไม่ได้ ไม่อยากได้กระแทกแรงๆ แตกง่ายค่ะ โอ๊ยอ่านไม่ทัน <laughs> ขอร้อง เวลานี้นกเขาค่ะ พัสดุแตกค่ะ จริงเหรอ เอาสไลด์บนตัวพี่ดูไม่น่ากลัวเอ้ยพี่เขาพิมพ์อะไรอ่ะ อ่านแป๊บ พี่พิมพ์อะไรอ่ะ พิมพ์ซะน่ารักพิมพ์อะไร ไก่ขันแล้วตลก <laughs> ตลก หนูใจเย็น ใจเย็นคุณพี่ใจเย็นก่อนหนูกลัว ก็กลัว <laughs> ไปนอนลูกไป อิสระไปนอนลูกไป ตื่นเช้ายังไม่ได้นอนเลย นิ่มนวลกันนะครับ ใช่ใช่นิ่มนวลหน่อย เฮ้ย จริงปะเนี่ย ตามหามานานแล้วเจ้าของสวนทุเรียนเนี่ย ไม่มี ใครอยู่ข้างหลัง ตลก เอายี่ห้ออะไร เอาฮาตาลีก็ได้ เย็นเปล่า ขอรุ่นประหยัดไฟ อยู่สมุทรปราการครับ ใช่ค่ะ ขอไปส่งได้ไหม ได้แค่ขับได้หมดแหละ <laughs> จริงทุกคนเบาๆกันหน่อย ใจเย็นๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะคะ เฮ้ยพี่คะขอบคุณค่ะ ปิดอะไร <laughs> อย่า รอหนูด้วย นั่งเล่นค่ะ แล้วคุณพี่ทำอะไรกันอยู่ ไลฟ์นานหรือยังเพิ่งขึ้นตอน ตี 3เพิ่งขึ้นไลฟ์ตอนตี 3เอง ไม่มีแฟนอกหัก ไม่มีแฟนค่ะ <laughs> จริงเหรอ พัสดุชิ้นนี้เซนซิทีฟนะคะ ทุเรียน